คือหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตร Executive MBA เพราะฉะนั้นเรื่องของการเรียนการสอนแบบ Action Learning เนี่ยเข้ามาเสริมในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมทางธุรกิจ โดยเน้นหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในธุรกิจจริง โดยที่เราได้มีองค์กรต่างๆที่มอบหมายโจทย์ให้นักศึกษาเข้าไปแก้ไขปัญหา
โดยที่มีอาจารย์เนี่ยเป็นเหมือนตัวช่วยในการกระตุ้นด้วยการตั้งคำถามนะครับเพื่อให้เขาได้คิดออกมาว่าการที่เราเข้าไปช่วยผู้ประกอบการนะครับในวิชานี้เนี่ยควรจะต้องวางแผนอย่างไร
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของ Action Learning ในกลุ่มของไข่ขายไข่ไก่ครับ ซึ่งเป็นไข่ไก่พรีเมียมปลอดยาปฏิชีวนะ 100% ภายใต้ RPM Group บริษัทที่ผลิตไข่ไก่รายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคเหนือครับ มีแม่ไก่กว่า 1 ล้านตัวและมีประสบการณ์กว่า 30 ปีครับ จากการพูดคุยกับผู้ประกอบการครับพบว่ามีปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอยู่ ด้านการตลาดครับเราพบว่าสินค้าของแบรนด์ไข่ขายไข่ไก่ มีความโดดเด่นและมีระบบหลังบ้านที่แข็งแกร่ง แต่ยังไม่ได้ทำการตลาดอย่างจริงจังทำให้ยังไม่เป็นที่รู้จักมากพอ ยังไม่มีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน และที่สำคัญยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนในเรื่องการเพิ่มยอดขาย เป้าหมายของเราคือการผลักดันให้ยอดขายเติบโตขึ้น 100% ทุกปี
ปัญหาของกิจการนะคะ เนื่องจากเรากำลังพัฒนาแบรนด์ค่ะ เป็นแบรนด์ลูกมาจากบริษัทหลักค่ะทำให้ direction หรือว่าจุดขายของเราอะค่ะ อาจจะยังไม่ชัดเจน การสื่อสารยังไม่ไปถึงกลุ่มลูกค้าจริง ๆ ค่ะ พอมันซ้อนทับกับบริษัทแม่ค่ะทำให้ระบบหลังบ้านเราอะค่ะ มีการใช้คนจากบริษัทแม่ทำให้ระบบของเราอะค่ะ ไม่แข็งแรงค่ะ
และที่สำคัญยังไม่มีการคำนวณ break even point หรือจุดคุ้มทุน และไม่มีแผนเส้นทางการขนส่งที่ชัดเจน ส่งผลต่อต้นทุนที่ยังไม่ถูกควบคุม และไม่มีการจัดลำดับของทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการพัฒนากลยุทธ์ด้าน Operation และ Accounting จะทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนได้ครับ
เราเข้าไปพัฒนาธุรกิจผ่าน 4P ค่ะ Product Price Place Promotion เพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมและความต้องการของผู้บริโภคค่ะ Product เราเพิ่มขนาดวันผลิต วันหมดอายุให้ชัดเจนขึ้นค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า Price ปรับกลยุทธ์ด้านการสื่อสารให้เน้นเรื่องความคุ้มค่า และติดป้ายราคาให้ชัดเจนทั้งบนบรรจุภัณฑ์และ shelf tag ค่ะ Place ทำให้การซื้อง่ายขึ้นผ่านทางช่องทางการขายบน Line OA ค่ะ ให้ลูกค้าสามารถซื้อได้เองโดยไม่ต้องผ่านแอดมิน Promotion เน้นการสร้างแบรนด์ Trust ผ่านการรีวิว การบอกต่อและการทำโฆษณาออนไลน์ค่ะ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับข้อมูลสินค้าที่ถูกต้องและครบถ้วน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Test and Trial โดยแจกชิมไข่ฟรีเมื่อเพิ่มเพื่อนใน Line OA ค่ะ ในส่วนของ Part Operation ค่ะ เรามีการเข้าไปดำเนินการแผนการขนส่งที่ชัดเจนขึ้นให้ค่ะ เราสามารถลดทั้งต้นทุนและก็ลดเวลาในการขนส่งได้ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีการทำสติกเกอร์ควบคุมอุณหภูมิทำให้ได้มั่นใจถึงคุณภาพของไข่ไก่ค่ะ ว่าสดสะอาดปลอดภัยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เรายังมีการทำ SOP เพื่อการตรวจสอบ shelf tag ว่าถูกต้องหรือไม่ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของ Accounting นะคะ เราก็มีการค้นหาข้อมูลมาเพื่อหาต้นทุนให้กับผู้ประกอบการนะคะ เพื่อนำไปดูกำไรสุทธิได้ในอนาคตค่ะ
หลังจากการดำเนินงานทั้งหมดแบรนด์มีการรับรู้เพิ่มขึ้นถึง 400%ซึ่งสร้าง brand awareness และทำให้ไข่ขายไข่ไก่เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นการปรับโครงสร้างด้าน Operation และ Accounting ทำให้แบรนด์สามารถควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้น มีแหล่งเก็บหลักฐานข้อมูลลูกค้าที่ชัดเจนขึ้น และสามารถวางแผนการเติบโตของธุรกิจได้อย่างเป็นระบบ
ค่ะสำหรับความประทับใจหลังจากที่ได้ทำงานร่วมกันนะคะ ก็รู้สึกว่าทีมงานนะคะตั้งใจรับฟังปัญหาของเรา แล้วก็ตั้งใจที่จะหา solution เพื่อให้ปัญหาได้รับการแก้ไข หลังจากจบการทำงานร่วมกันไป ก็ยังใช้ solution ที่ทางทีมงานค่ะหามาให้ต่อไปในระยะยาวได้ค่ะ